Do you ever wonder why people from around the globe flock to Phuket, Thailand for all their cosmetic and aesthetic needs? With the rise of medical tourism in Thailand, a growing number of patients have constantly chosen Phuket as their go-to destination for creating a better version of themselves. With an increasing number of beauty clinics opening up all over the island, how do you know which one is the right one for you?
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาฟังเรื่องราวของคุณทิพย์นะคะ ซึ่งคุณทิพย์ เอ่อได้เข้ามารับการบริการรักษาที่ทางคลินิกผิวหนังของทางโรงพยาบาลสิริโรจน์นะคะ รบกวนคุณทิพย์เล่าอาการได้ไหมคะว่าก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้นก่อนที่จะมารับการรักษากับทางคลินิกผิวหนังของเรา
ค่ะ ก่อนที่จะมารักษาที่นี่นะคะ ก็ตอนแรกไม่รู้ว่าแพ้ยานะคะ แล้วก็มีอาการไข้อะค่ะ แล้วจากอาการไข้ก็คือทำให้ตัวร้อน ซึ่งก็คือจะเจ็บคอด้วยอะค่ะ ซึ่งมันพอไปพบกับคุณหมออย่างเงี้ย ท่านก็แนะ ก็บอกว่าเออมันมีแผลที่คอ ในคอ แล้วก็ตัวร้อนหน้าก็แดงอะค่ะ แล้วพอสักประมาณ สองสาม วันก็คือจากที่หน้าแดงก็คือกลายเป็นหน้าเป็นสีคล้ำๆอะค่ะ แล้วก็พอหลังจากที่อาการพวกนี้ค่ะได้หาย หาย หายไปแล้วอย่างเงี้ย แต่หน้าก็คือยังทิ้งรอยดำไว้ ก็เลยได้เข้ามารักษามารับคำปรึก มาปรึกษากับคุณหมอพัฒน์อะค่ะ
ครับก็กรณีของคุณทิพย์เนี่ยนะครับก็คือคุณทิพย์เนี่ยมีอาการผื่นแพ้ยาเรียกว่า drug eruption นะครับแพ้ยาตัวที่ชื่อว่าตัวยาซัลฟาคือตัว bactrim นะครับซึ่งได้รับเอ่อเข้าไปตอนที่ไปรักษาเรื่องของสิวนะครับทีนี้ก็เกิดอาการแพ้ยาที่รุนแรงเนื่องจากว่ามีแผลพุพองในปากนะครับมีไข้มีแผลมีแผลเจ็บพุพองในคอด้วยนะครับแล้วก็มีผื่นแดงแสบร้อนที่บริเวณหน้าคอแล้วก็แขนขาลำตัวนะครับคุณทิพย์ก็ได้เข้ามาปรึกษาเพราะว่ากังวลเรื่องของเรื่องของสีสีผิวที่เปลี่ยนไปจนเหมือนคนที่เป็นที่เป็นฝ้าจนไม่กล้าที่จะออกไปเอ่อไปไหนข้างนอกเลยคุณทิพย์ตอนแรกมาบอกว่าเอ่ออยู่ในบ้านอย่างเดียวใส่หน้ากากตลอดถ้าออกออกได้เฉพาะตอนกลางคืนนะครับก็ก็คือคนคุณทิพย์เนี่ยมีอาการของสิ่งที่เรียกว่า drug induced hyperpigmentation นะครับก็คือจากการแพ้ยาเนี่ยทำให้เกิดเม็ดสีที่เข้มขึ้นนะครับอยู่ในผิวหนังซึ่งพบได้ค่อนข้างบ่อยในคนที่มีผิวสีเข้มอย่างเช่นคนไทยนะครับทีนี้หลังจากที่ได้มาปรึกษาเนี่ยเราก็ตรวจตรวจผมก็ได้ได้การได้ได้ตรวจร่างกายแล้วก็พบว่ามีรอยดำนะครับเป็น slate gray patch นะครับที่บริเวณใบหน้าคอนะครับเป็นบริเวณกว้างมากก็ได้ปรึกษากันแล้วก็ได้แนะนำวิธีการรักษานะครับ ครั้งแรกเราก็ได้ทำการรักษาโดยใช้เลเซอร์ที่เรียกว่า fractional resurfacing laser นะครับ ซึ่งคุณทิพย์เนี่ยก็สามารถปฏิบัติตามคำแนะนำในการรักษาได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็หนึ่งสัปดาห์ให้หลังเรานัดติดตามอาการกัน คุณทิพย์ก็ตอบสนองได้ดีมาก และนัดติดตามอาการอีกครั้งหนึ่งเดือนก็ มีผลการรักษาซึ่ง dramatic มากเลย คือแบบ impressive มากนะครับ ผลการรักษาสวยมากนะครับ เราก็เลยได้ทำการรักษาซ้ำอีกทีด้วยด้วยเลเซอร์ fractional resurfacing อีกตัวหนึ่ง นะอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นครั้งที่สอง ซึ่งก็ยังคุณทิพย์ก็ตอบสนองต่อการรักษาได้ดีมากเช่นกัน
ค่ะ ก็ได้มาปรึกษาเกี่ยวกับรอยดำว่าเออทำยังไงให้มันหายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สเอ่อส่วนคุณหมอพัดก็ได้แนะนำว่าเออให้ทำเลเซอร์ ค่ะหลังจากที่ได้ทำเลเซอร์ก็คือได้ทำไปสองครั้งอะค่ะ เดือนเดือนละครั้งซึ่งจากทำครั้งแรกอะค่ะมันก็รู้สึกว่าดีขึ้นแต่มันก็ยังมีรอยดำ สุแล้วพอเดือนเริ่มเดือนที่สองก็ได้ทำ มันก็ดีขึ้นดีขึ้นจน แต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะไม่เห็นรอยดำแล้วอะค่ะ
คุณทิพย์รู้สึกยังไงบ้างคะ กับอาการที่หลังจากรักษาแล้ว
ค่ะจากจากที่ได้ทำเลเซอร์ไปอย่างเงี้ยก็ยังคิดอยู่ว่าเออแล้วจะหายหรือเปล่า ก็คือต้องใส่ผ้าแนบตลอดตลอดอะค่ะ แล้วหลังจากที่ทำไปอย่างเงี้ยค่ะมันก็คือหน้ามันก็ดีขึ้นเร็วกว่าที่คิดไว้อะค่ะ ก็จากที่กังวลว่าเออหน้าจะเป็นรอยดำ แล้วต้องใส่ผ้าแนบก็คือ ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องใส่แล้วอะค่ะ แล้วหน้ามันก็ เออโอเคขึ้นเยอะเลยค่ะ
ขอบพระคุณคุณกระติ๊บมากนะคะ ที่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆให้พวกเราฟังทางศูนย์ผิวหนังโรงพยาบาลภูเก็ตอินเตอร์เนชั่นแนลขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ
ครับ ก็ สุดท้ายนี้นะครับ หมอก็อยากจะฝากให้กับ ท่านผู้ชมเนี่ย ได้ได้ตระหนักถึงความรุนแรงแล้วก็ ผลผลลัพธ์ที่อาจจะตามมาของภาวะผื่นแพ้ยาได้นะครับ คืออย่างเรื่องราวของคุณทิพย์เนี่ยก็คือเกิดขึ้นจากการที่เราทานยาเพื่อรักษาสิวเท่านั้นเองเห็นไหมครับ ว่าสามารถทำให้เกิดการแพ้พุพองนะครับ แล้วก็อาจเกือบที่จะเป็นแผลเป็นตามมาเกือบที่จะเป็นฝ้าดำนะครับ ที่หน้าและที่คอ ซึ่ง ส่งผลกระทบต่อคนไข้ทั้งทางร่างกายและจิตใจอย่างใหญ่หลวงนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีปัญหาผิวหนังอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ ถ้าเราได้ไปพบแพทย์เฉพาะทางแพทย์ทางด้านผิวหนังนะครับ และได้รับการแนะนำ การรักษาที่ถูกต้องเนี่ย เราก็สามารถที่จะทำให้ปัญหาเหล่านั้นเนี่ย บรรเทาและก็ลุล่วงลงไปได้นะครับ และนั่นก็คือความตั้งใจของการที่หมอเนี่ยได้ย้ายลงมาจากกรุงเทพเพื่อมาที่โรงพยาบาลภูเก็ตอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับ เพื่อที่จะมาดูแลปัญหาผิวหนังของคนภูเก็ตนะครับ ให้ครบวงจรนะครับ ทั้งด้านของโรคผิวหนัง สุขภาพ และก็ความงามนะครับ ขอบคุณครับ